ลักษณะนิ้วก้อยของคุณอาจบ่งบอกถึงแนวทางที่สมดุลระหว่างความสามารถในการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม บุคลิกเด่นๆของคุณคือจะมีความยืดหยุ่นระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนโยน รวมถึงมีความสมดุลในการแสดงออกคุณไม่ใช่คนที่ขี้อายแต่ก็ไม่ใช่พวกแนวหน้าหรือหัวหน้าในการทำกิจการต่างๆความสมดุลของนิ้วมือลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่าคุณจะมีระดับความสามารถในการปรับตัวที่ดีมากๆมีความสามารถเชื่อมโยงและเป็นผู้ประสานงานกับผู้อื่นได้ดี คุณจะสามารถต่อรองเจรจาสำเร็จได้โดยไม่ต้องเสียสละในความเป็นตัวของตัวเองหรือเสียสละความต้องการของตนเองสามารถสรุปได้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มผู้คนที่มีความสามารถเก่งกาจในหลายๆด้าน อาจเหมาะสมกับบทบาทที่ต้องการความผสมผสานระหว่างการทำงานอิสระและการทำงานเป็นทีม เช่น การจัดการโครงการหรือการให้คำปรึกษาครูอาจารย์หรือนักเทศน์นักพูด จากลักษณะนิ้วหัวแม่มือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความรัก ใครที่มารักคุณสบายใจได้เลย แต่คุณเป็นคนประเภทช่างฝันที่มักมีความหลงไหล และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้ง่าย ความรักเมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในห้วงความรักกับใครสักคน โลกทั้งโลกของคุณจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงาน หรือทำสิ่งอื่นใดเลยในขณะที่คุณตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนที่คุณรักมาสนใจและเอาใจมากๆ ต้องการการบอกรักคุณกระซิบรักต่อคุณบ่อยๆ และคุณจะถูกพะเนาพะนอเอาใจแบบสุดๆ ในทางตรงกันข้าม ความรักอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่ คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้าง ไม่หวาดระแวงระวังกับคนที่คุณรักมากเกินไป เพราะอาจทำให้ความรักสิ้นสุดลงได้ ลักษณะของนิ้วคือนิ้วกลางยาวกว่านิ้วชี้ ซึ่งยาวกว่านิ้วนาง ตามด้วยนิ้วหัวแม่มือและนิ้วก้อยตามลำดับ รูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่า มือของวิศวกร หรือ มือทางเทคนิค นิ้วกลางที่ยาวขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณและเกี่ยวข้องกับทักษะการวิเคราะห์และการแก้ปัญหา ในขณะที่นิ้วชี้ที่ยาวขึ้นนั้นเชื่อมโยงกับความทะเยอทะยานและคุณสมบัติความเป็นผู้นำและผู้มีอำนาจซึ่งอาจบ่งบอกถึงความปรารถนาที่จะเป็นผู้ควบคุมและผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ นิ้วนางที่ยาวขึ้นบางครั้งเกี่ยวข้องกับความสามารถด้านกีฬา นิ้วก้อยที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงคนที่ไม่ชอบใส่ใจในรายละเอียดแต่จะชอบที่จะโฟกัสไปที่ภาพใหญ่ นิ้วหัวแม่มือซึ่งยาวกว่านิ้วก้อยเกี่ยวข้องกับความมุ่งมั่นอาจบ่งบอกถึงเป็นคนที่มีแรงผลักดันสูงและมุ่งเน้นไปที่การบรรลุเป้าหมาย บอกว่าคุณนั้นมีความทะเยอทะยานและปรารถนาในความสำเร็จในแง่ของอาชีพ คนที่มีลักษณะมือนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องการความทะเยอทะยาน จะมีความเป็นผู้นำชอบการลงมือปฏิบัติจริงและต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหา ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ เช่น อาชีพนักการเมืองนักธุรกิจ ผู้บริหารหรือนักกฎหมายคุณอาจเก่งในสาขาอาชีพที่ต้องใช้มุมมองภาพใหญ่และการคิดเชิงกลยุทธ์ เช่น ผู้จัดการหรือการให้คำปรึกษาหรือเป็นที่ปรึกษา แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากลและการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้ วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง